ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนของประเทศ วันนี้โอกาสทางการศึกษาต้องเกิดขึ้นอย่างมีคุณภาพและเท่าเทียมกัน
กระทรวงศึกษาธิการพร้อมแล้วที่จะเสริมเติมเต็มความรู้สู่เด็กไทยถึงบ้าน Tutor Channel พบกันที่ช่อง 11 ทุกวันเสาร์ 10 โมงเช้าถึงเที่ยง
Tutor Channel เพื่ออนาคตชาติเพื่อโอกาสทุกคน
เอาละครับบรรยากาศช่วงครึ่งแรกก็สนุกสนานเป็นกันเองมากนะครูพี่แนนก็ได้ให้ความรู้กับน้องๆรู้สึกน้องๆจะสนุกสนานไปพร้อมกับครูพี่แนนเลยนะฮะตอนนี้ท่านรัฐมนตรีจะมีเห็นบอกว่ามีกระแสจากน้องๆทางบ้าน
ครับ
ตอบเข้ามาทางอีเมลเยอะมาก
ครับ ดูใช่ครับ
เป็นยังไงฮะ
เปิดเว็บไซต์ดูนี่เยอะมากครับเฉพาะเว็บไซต์
ครับ
ETV Thai TV นะครับแล้วก็
ครับ ฮะ
nfe.go.th แล้วก็ uda.com รวมทั้งสายด่วน 1660 ของกระทรวงสาธารณของกศน.
ครับ
นะครับปรากฏว่าเฉพาะในช่วงตั้งแต่เปิดรายการเมื่อวันที่
ฮะ
5 กันยาจนถึง วันที่ 24 กันยายน 20 วันมีผู้เข้า ชมเว็บไซต์แล้วก็แสดงความคิดเห็นมา 175,000 รายครับ
โอ้โหนี่ฮอตฮิตมากนะฮะ
ซึ่งถือว่าเยอะมากทีเดียวครับ
เยอะมากนะฮะ แสดงว่า หมายถึงความสำเร็จที่เกิดขึ้นจาก Tutor Channel นี้หรือเปล่าฮะ
ก็แสดงให้เห็นว่าน้องๆผู้ปกครองและก็เพื่อนครูทุกคนเนี่ยให้ความสนใจมากรวมทั้งท่านผู้ชมด้วยนะครับ
ครับ แล้วสิ่งที่เขาเสนอมาสิ่งที่เขาบอกเล่ามากับเรานี่เป็นอะไรฮะ
ส่วนใหญ่จะเป็นประเด็น ชื่นชมโครงการ Tutor Channel
ครับ
ว่ามีประโยชน์และก็ขอขอบคุณกระทรวงสาธารณนะครับ
ครับ
รวมทั้งอยากให้ขยายเวลาออกอากาศให้มากขึ้น
<laughs> หลายคนถามกัน
2 ชั่วโมงไม่พอครับ
ฮะ
แล้วก็อยากได้มากกว่านี้ขณะเดียวกันก็อยากได้เอกสาร
ครับ
สำหรับที่จะเตรียมตัวคือคู่มือประกอบการเรียนการติวนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ซ้ำอีกนิดหนึ่ง
เชิญครับ
ว่าสามารถดาวน์โหลดได้ที่ www.etvthai.tv นะครับหรือว่าห้องสมุดประชาชนทั่วทั้งประเทศนะครับจะเปิดให้บริการฟรีโดยไม่คิดค่าใช้จ่ายนะครับขณะเดียวกันก็ขอของที่ระลึกมานะครับซึ่งอันนี้ก็สำหรับผู้ที่โพสต์เข้ามาที่
ครับ นะครับ ครับผม
etvthai.tv และก็ uda.com นะครับที่ขอของที่ระลึกมาก็จะจัดส่งไปให้นะครับ
ฮะ นี่ครับท่านรัฐมนตรีบอกเตรียมของที่ระลึกมาคือเสื้อ Tutor Channel
ใช่ครับ
ที่จัดส่งไปให้นะครับ
อันนี้คือเสื้อ Tutor Channel นะครับ
นี่ครับอันนี้จะจัดส่งไปให้ทาง
ครับ ก็จะมีระบบการจัดส่งไปให้แต่ว่าน้องๆที่โพสต์เข้ามาเนี่ยจะต้องบอกชื่อจริงที่อยู่
ที่ ครับ ครับ
นะครับนามสกุลจริงที่อยู่ที่จะส่งไปรษณีย์ได้ไม่เช่นนั้นก็ไม่ทราบว่าจะส่งไปให้ใครที่ไหนนะครับเพราะบางท่านเนี่ยใส่ชื่อเล่นมาก็มีใส่แต่ชื่อไม่ทราบที่อยู่ก็มีนะครับ
อ๋ออันนี้สำคัญ ครับผมเพราะฉะนั้นเวลาอีเมลมาก็ลงชื่อที่อยู่จริงๆมาแล้วบอกว่าขอของที่ระลึกจาก Tutor Channel ด้วย
ใช่ครับ
นะครับผม
ผมขออนุญาตที่จะอ่านคำถามแล้วก็ที่น้องๆเขาโพสต์เข้ามาเท่าที่เวลา
ครับ
จะเอื้ออำนวยนะครับท่านแรกนะครับจากน้องวรางคณาบุญเสนัน
ฮะ ครับ
จากจังหวัดราชบุรีซึ่งบังเอิญว่าสัปดาห์ที่แล้วเราไปที่ราชบุรีพอดีนะครับเมื่อก่อนหนูไม่ชอบเรียนวิชาเคมี
อ๋อ ใช่ครับ อืม
แต่ตอนนี้ได้เรียนวิชาเคมีกับครูอุหนูได้เข้าใจว่าเรียนเคมีไม่ได้ยากอะไรเพียงแต่ทำความเข้าใจกับมัน ตอนมาราชบุรีหนูดีใจมากหนูได้ความรู้จากรายการนี้มากค่ะ จากน้องวรางคณาตำบลหน้าเมืองอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
โอ้นี่แสดงว่าชื่นชอบแล้วก็บอกว่า
ใช่ครับอันนี้ก็เป็นการให้กำลังใจครูอุด้วยนะครับที่มาร่วมรายการ
แม่ ครับเป็นการให้กำลังใจกระทรวงศึกษาธิการด้วยฮะ Tutor Channel นี้ได้ผลจริงๆนะฮะ
ครับใช่ ครับ ใช่ครับ อีกท่านหนึ่งนะครับน้องภักดีธรรมากาศ
ครับ
รายการนี้ดีมาก ทำให้ได้เรียนกับ Tutor ชื่อดัง
อืม
ได้รับความรู้และเทคนิคในการเรียนและการทำข้อสอบมากมายได้รับความรู้เยอะดีจริงๆ confirm เสาร์ที่ผ่านมาได้ดูเห็นกระเป๋ากับเสื้อสวยดีอยากได้มากถ้าจะให้ได้จะเป็นพระคุณมาก
อันนี้ได้ไหมฮะ
อย่างนี้ได้แน่นอนครับ
ได้แน่นอนนะฮะขอมาก็จัดให้
เพราะว่ามีที่อยู่ชัดเจนนะครับ
ครับผม
รายการนี้ดีมากเลยค่ะ ปีของหนูน่าจะมีอย่างนี้บ้าง
อืม
ถ้ามีคงไม่ต้องวิ่งไปหาโรงเรียนกวดวิชาให้ยุ่งยากแต่ก็ไม่เป็นไรหนูดีใจที่จัดรายการนี้ขึ้นมาเพื่อน้องๆ
อืม อืม
แสดงว่าน้อง วินัสนันนะครับที่โพสต์เข้ามาคงเลยม.6
ครับ
ไปแล้วแต่ว่าก็ยังย้อนกลับมาดูรายการ
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่ารุ่นของน้องไม่มี Tutor Channel หนูอยากได้เสื้อรางวัลจังเลยสวยดี
นอกจากน้องๆที่ได้อ่านกันตรงนี้นะฮะส่งที่อยู่เข้ามาอ่านออกทีวีปุ๊บต้องได้แน่นอนนะฮะยืนยันได้
ครับ ใช่ อีกรายหนึ่งครับน้องภาวินีแก้วเกิด
ครับ
นะครับ หนูทราบข่าวการติวจากคุณครูที่โรงเรียน
อืม
แล้วก็ในทุกครั้งหนูจะรีบตื่นขึ้นมาเตรียมตัวติว คุณแม่ของหนูนั่งดูด้วย
โอ้
ใช่ครับดีมากเลยครับ
ฮะ ฮะ
แม่บอกว่าเป็นรายการที่ดีมากและหนูก็จะมาทบทวนดูซ้ำอยู่เรื่อยๆเพื่อความแม่นยำก่อนหน้านี้หนูก็ติวแกดภาษาไทยให้กับเพื่อนในห้องเรียน
อืม อ๋อเป็นคนติวให้เพื่อนด้วย
อันนี้แสดงว่าเป็น Tutor
อ่า
ยัง Tutor นะครับที่ติวให้เพื่อนอยู่แล้ว
อนาคตเดี๋ยวจะมาติวที่ Tutor Channel นะฮะ
ใช่ ครับดีมากเลยครับยิ่งพอมีรายการนี้ก็ทำให้หนูสามารถทบทวนตัวเองได้
อืม
ก่อนที่จะไปทบทวนให้เพื่อนๆนะครับ
โอ้โหนี่
ถ้าสามารถโหลดวิดีโอได้เมื่อไหร่ช่วยแจ้งด้วยนะคะอยากโหลดไว้ทบทวนซ้ำ
อ่า
ขอบคุณมากค่ะเสียดายไม่ได้บอกว่า
ไม่ได้ขอของที่ระลึกนะฮะ ที่อยู่ที่ไหน
อยู่ที่ไหนอย่างไร ถ้าสนใจเสื้อก็โพสต์เข้ามาใหม่นะครับส่งรายละเอียดเข้ามาได้ครับสำหรับการดาวน์โหลดขณะนี้ทำได้แล้วนะครับ
<laughs> ส่งมาอีกทีนะครับ ครับผม ครับ
โดยดาวน์โหลดผ่าน
<laughs>
www.etvthai.tv
อ๋อเว็บไซต์นี้ดาวน์โหลดได้เลยนะฮะแล้ว
นะครับ ทำได้แล้วครับนะครับเพราะนั้นน้องๆสามารถใช้บริการนี้ได้เลยครับ
ดาวน์โหลดเป็นไฟล์วิดีโอแล้วเก็บไปดูที่บ้านกี่รอบก็ได้
ใช่ครับได้ครับ แล้วก็รับชมย้อนหลังก็ได้ทางเว็บไซต์เดียวกันนี้นะครับ
ครับผมอ่ะ
ก็ดีใจนะครับที่น้องชื่นชอบรายการนี้นะครับ
จะมีต่อไปเรื่อยๆไหมฮะ
ก็จะต้องทำต่อไปเรื่อยๆ เพราะดูเหมือนถ้าเลิก สงสัยจะโดนน้องๆเดินขบวนแน่นอนครับ
<laughs> นะครับมั่นใจได้ครับท่านรัฐมนตรีบอกว่าจะมีต่อไปเรื่อยๆนะครับเราก็ได้เรียนทาง Tutor Channel นะครับไม่ต้องไปหากวดวิชาดังๆอะไรมากมายนะครับเราเรียนอยู่ที่บ้านผู้ปกครองก็สามารถดูได้ด้วยวิชาต่อไปที่น้องจะเรียนกันตรงนี้จะได้สอบแพทแล้วนะครับวิชาคณิตศาสตร์
คณิตศาสตร์อาจารย์สมัยเหล่าวานิชนะครับ
ครับ อาจารย์สมัยก็พร้อมแล้วครับเชิญเลยครับ
สวัสดีนักเรียนทุกคน วันนี้ได้มาพบกันอีกแล้ว วันนี้เราเอาเรื่องอะไรดี ครูตัดสินเองก็แล้วกันนะ เราเรื่องความสัมพันธ์กับฟังก์ชัน เพราะครูคิดว่าเรื่องนี้เนี่ยนักเรียนค่อนข้างจะหลายคนไม่ชอบเลยครับ เพราะว่าโอ้โหรู้สึกมันวุ่นวายมันสับสนมาก แต่จริงๆแล้วเรื่องนี้ไม่มีอะไรมากนะครับ ถ้านักเรียนจับหลักได้นะครับ เรามาดูแนวโน้มลักษณะข้อสอบเกี่ยวเรื่องความสัมพันธ์ฟังก์ชันว่าเขาออกยังไงนะครับ จุดไหนบ้างที่เราควรจะใส่ใจควรรู้ไว้นะครับครูจะให้นักเรียนดูจากโจทย์นะครับ นักเรียนไปดูครับ โจทย์ข้อที่ 7 เขากำหนดให้ f(x) เท่ากับ 3x ลบ1แล้วก็ g inverse x เท่ากับ x กำลังสองเมื่อ x มากกว่าเท่า 0 เท่ากับลบ x กำลังสองเมื่อ x น้อยกว่า 0 ค่าของ f inverse วงเล็บ g 2บวก g ลบ8มีค่าเท่าข้อใด เขาให้ f(x) นะครูจะชี้ลักษณะข้อสอบนิดนึงนะครับ เท่ากับ 3x ลบ1แล้วก็ให้ g inverse x นะครับ เท่ากับวงเล็บ x กำลังสอง x มากกว่าเท่า 0 แล้วก็ลบ x กำลังสองนะครับ x น้อยกว่า 0 เป้าหมายที่หาคือ f inverse ของ g 2บวกด้วย g ลบ8ว่ามีค่าเท่าไหร่จบ อยากให้เรียนดูเป้าหมายก่อน ถ้านักเรียนอ่านแล้วไม่เข้าใจว่าเขาให้หาอะไรนะครับ หรือไม่รู้ว่าเป้าหมายคืออะไรนะครับ รีบเปิดผ่านเลยนะขนาดเป้าหมายยังไม่รู้ว่าให้หาอะไรก็ไม่ต้องทำเลยครับ ฉะนั้นต้องเคลียร์เรื่องเป้าหมายให้ชัดนี่คือการวิเคราะห์ข้อสอบ เขาต้องการหาตรงนี้ นักเรียนจะหาตรงนี้ได้เนี่ยนักเรียนรู้ไหมนักเรียนต้องหาอะไรก่อน ต้องหา g 2กับ g ลบ8นักเรียนหา gx กับตายแน่ นะครับหา g 2กับ g ลบ8นั่นคือเป้าหมายชัดเจนเลยใช่ไหม ตรงประเด็นเป๊ะเลยใช่ไหม G2 กับ G ลบ8แล้วมาดูลักษณะข้อสอบ นักเรียนจะหา G อะไรก็แล้วแต่ นักเรียนก็ต้องมีฟังก์ชัน gx ก็เริ่มมาไล่คือข้อสอบบอกไหม ข้อสอบบอกครับ แต่ไม่ให้ gx ครับ เป็น g inverse นี่คือลักษณะข้อสอบ ต้องการใช้ g แต่บอก g inverse เห็นไหมไม่มีการบอกตรงๆนะครับ พอนักเรียนหาตรงนี้ได้ครบหมดปั๊บ เอามาแทนค่า ขั้นต่อไป หาอะไร f inverse หา f inverse ต้องมี f inverse แต่ข้อสอบบอกแหละ f เห็นไหมฮะ จะใช้ f inverse กับบอก f จะใช้ g กับบอก g inverse มันกลับกันทุกครั้งอ่ะ ฉะนั้นข้อที่ 1 ต้องแม่นเรื่องการหา inverse เข้าใจยังครับ นี่การหา inverse ทำไง แน่นอนมาดูก่อนครับ เราจะหา g 2หรือ g ลบ8เนี่ย แน่นอนถ้าพูดหลักทั่วๆไปก็คือต้องหา gx และแทนค่า แต่นักเรียนมาดูครับ g inverse ให้มาเนี่ยมันมี 2 ประเด็นนะ เห็นไหมครับ ถ้านักเรียนจะหา gx นักเรียนต้องหาทั้งกี่ประเด็น 2 ประเด็น จบเลยครับ แต่ครูจะไม่เอานะ ครูจะใช้วิธีการนี้นะครับ 1 ถ้าตรงนี้เป็นตัวเลข โอ้โห ตามหลักจะหา g 2เนี่ยต้องหา gx และแทน x ด้วย 2 มันทำหลายขั้นตอน ครูยิ่งชอบครับ ถ้าเป็นตัวเลขยิ่งดีนะ เราแทนค่ากันเลยนะครับ 1ทำไง ครูก็ใช้ความรู้มาแล้วนะ ความรู้นะคราวที่แล้วครูก็เตือนแล้วนะ ว่าต้องมีความรู้นะ ความรู้ที่จะเปลี่ยนจากนี่มานี่ หรือนี่มานี่ สมมุติว่าครูมี GA เท่ากับ B เปลี่ยนเป็น inverse เปลี่ยนในรูปนี้เลย G inverse B จะเท่ากับ A จบนี่ครับสลับตรงนี้ครับ แล้วเปลี่ยน G เป็น G inverse นี่คือความรู้ฮะแล้วความรู้ตรงนี้เป็นตัวที่ช่วยนักเรียนมากทำนองเดียวกันถ้ามี G inverse B เท่า A ก็เปลี่ยนเป็น GA เท่ากับ B นักเรียนรู้ไหมนี่คือ concept แต่นักเรียนมองอาจจะมองภาพไม่ออก GA เท่า B นี่คือคู่ลำดับอะไร AB A เป็นตัวหน้าของคู่ลำดับ นี่คือตัวหน้าของคู่ลำดับนะภายใต้ฟังก์ชัน G นี่คือตัวหลัง คู่ลำดับ AB พอ G inverse ก็เป็นคู่ลำดับอะไร BA เห็นไหมจบเห็นไหมจบอ้าวแล้วครับทำไง ครูก็มาดูครับหนึ่งครูต้องการหา G2 ต้องการหา G2 นะอ้าวแล้วครับ ว่ามีค่าเท่าไหร่ ฟังนะ แต่ที่เขาให้มาเป็น G inverse ทำไง ครูก็เปลี่ยน G2 ให้เป็น G inverse สิครับ เปลี่ยน G ให้เป็น G inverse เพื่อจะได้ตรงกับที่เขาให้ ใช่เปล่าครับ ตรงที่ให้จะได้เอาที่ให้มาใช้เลย ไม่ต้องเสียเวลาไปดัดแปลง เห็นไหมครูก็สมมุติตรงนี้เอาอะไรเดียเอาเป็นตัวสี่เหลี่ยมก็แล้วกันนะสี่เหลี่ยมหวังว่าเข้าใจนะ ครูจะให้มองเป็นก้อน ฮัน G2 เท่าสี่เหลี่ยม แต่นักเรียนจะเอาความรู้มาใช้ได้ ต้องเปลี่ยนเป็น inverse เปลี่ยนได้แหละครับ พูดครับ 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 G inverse สี่เหลี่ยมเท่ากับ 2 จบ เห็นไหมเห็นไหมฉะนั้นแปลว่าเราหาสี่เหลี่ยมคือหาตรงนี้นะ หาตรงนี้นะ เมื่อมันเท่ากับ2เอาละครับ นี่คือเป้าหมาย แต่หาตรงนี้ เห็นไหมครับ เพราะเราหาสี่เหลี่ยมเห็นไหม ปัญหาว่าหาตรงนี้เนี่ยก็ต้องใช้ฟังก์ชัน g inverse นี่ครับมีแล้วครับ โอ้แต่บังเอิญฟังก์ชัน g inverse เนี่ยมันมี2ประเด็น จะใช้ล่างหรือบน ทำไมใช้บน ต้องมีเหตุและผลทำไมใช้บนเพราะอะไร อันนี้ g inverse จะใช้บนเมื่อ x ต้องมากกว่าเท่ากับ0เห็นป่ะเนี่ย ใช้ล่างเมื่อ x น้อยกว่า0ก็แปลว่าต้องรู้ตัวนี้ใช่ไหม ถึงจะรู้ว่าใช้บนใช้ล่างใช่ไหม รู้ตัวนี้คือรู้ตัวนี้นะแล้วตัวนี้รู้ไหม ไม่รู้เสร็จ จริงๆครูไม่ได้ดูตัวนี้ครับ จะใช้บนหรือล่างดูได้2แห่ง ดูนี่ครับ ตัวนี้เราไม่รู้ครูดูตัวนี้แทน ดูตัวนี้แทนก็คือดูตัวนี้กับตัวนี้เห็นยังครับ เพราะ g inverse อะไรเท่ากับอะไรใช่ไหมเพราะเรารู้ค่านี้ใช่ไหม โปรดสังเกตดูให้ดี x มากกว่าเท่า0 x กำลังสองเป็นอะไรครับบวก x น้อยกว่า0 x กำลังสองเป็นบวกแต่มีลบข้างหน้าเป็นลบ เห็นไหมดูจากก้อนนี้นะไม่ได้ดูจากข้างในนะที่ครูจี้ตรงนี้เพราะว่าเวลามันซับซ้อนกว่านี้นักเรียนจะได้มองเป็นแล้วมองฟอร์มมันเห็นยังครับ เมื่อเป็นอย่างนี้ปั๊บ ตัวนี้เป็นบวกเหรอจบแปลว่าใช้บน พอใช้บนครูเทียบเลย แปลว่าเอาอันบนนะเทียบเลยนะก็คืออะไร g inverse ของ x เท่ากับ x กำลังสองถูกไหม พอเอาบนมาใช้นะเทียบเลย เห็นเปล่าครับเทียบเลย จบแปลว่าอะไรครับ เราต้องการหาตัวนี้เมื่อก้อนนี้เท่ากับ2ก็คือหา x เมื่อ x กำลังสองไปเท่ากับ2 x มีค่าเท่าไหร่เห็นยังครับ โยงนี้เห็นยังครับ เพราะมันฟังก์ชันเดียวกันครับ จบฉะนั้นก็แปลว่า x กำลังสองเท่ากับ2 x มีค่าเท่าไหร่ครับ บวกลบรูท2แต่เราเอาเฉพาะเลขละบวกจบ นี่ครับ สรุป ฉะนั้นสรุปสี่เหลี่ยมนี่คืออะไรรูท2นะครับเพราะ x คือรูท2นี่อันเดียวกันใช่ไหมจบฉะนั้นตรงนี้ก็คือรูท2จบนะ1ตัวแล้วนี่คือ g 2เอาละครับอยากจะหา g ลบ8 g ลบ8ว่าเท่ากับเท่าไหร่ขอเขียนเป็นสามเหลี่ยมก็แล้วกันนะ จะหา g ลบ8เท่ากับเท่าไหร่ทำไงไม่มี g ลบ8ครับมีแต่ g inverse ครับเปลี่ยน g เป็น g inverse ได้ g inverse สามเหลี่ยมเท่ากับลบ8แน่นอนเราวิเคราะห์กันแล้วใช่ไหมว่าจะใช้อะไรเมื่อไหร่ยังไงวิเคราะห์แล้วใช่ไหมใช้บนหรือล่าง ล่างนะครับถูกไหมล่างเขียนเทียบเลยจริงๆนักเรียนไม่ต้องมาทำอย่างนี้นะครับนักเรียนมองปั๊บหาคำตอบได้เลยนะฮะแต่ว่าครูสอนเพื่อให้เข้าใจนะครับว่าทำไมเป็น